สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งครับ ครับคลิปนี้นะครับ ตามคำขอ FC หลายๆ ท่านนะครับ คอมเมนต์ว่านะครับ ไถเก็บกลางนะครับ นาแหลมๆ ให้เบิ่งแน่ว่าซั่น ว่าบ่าวอุบลว่าซั่นนะครับ จัดให้นะครับ บักโดนบักดีจังพ้อนาให้แหลมพี่น้อง คันสิไปแหกงานให้มันเป็นแหลมๆ เขาก็สิหัวขวนครับ เลยถ่ามันพ้อไฮ่แหลมซะก่อน อ่ะ จัดให้เบิ่งครับ เก็บไส้กลางตัวนี้อาจสิบ่ตรงแน่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนื่องจากว่าหม่องมันสูงอยู่ไสผมกะเลี้ยวไปหั่นนะครับ เพราะว่าผมสิแหกให้นามันเสมอกันครับ ก็เลยสิเฮ็ดไส้กลางไปตามหม่องมันสูง ครับ วิธีการนะครับ สมมุติว่าทางพุ้นเป็นทางมันกว้างครับ ฝั่งทางนี้เป็นทางมันแคบ นี่ หรือว่าทางรถจอดนี่นะครับ ทางรถจอดนี่เป็นทางมันแคบนะครับ บาดนี้เฮาไถมา มาฮอดนี่มันสิเบิดก่อนครับ ฝั่งทางมันแคบนะครับ หลักการนะครับ หลักการง่ายๆ เลย ถ้าบ่อยากให้ฮ่องกลางมันเลิก หรือว่าอยากให้มันเป็นคูละเลิกอยู่แต่นี่ พี่น้องไถมา นี่แหกทางนี้มันตรง กะว่าเฮาสิเก็บไส้กลางซื่อแถวนี่ว่าซั่น เฮาก็แหกตรงแล้วเฮาก็หยุดเลยครับ คลองนี่ คลองที่มันไปนี่ นี่นะครับ คลองฝั่งทางหนึ่ง เอาทางใดทางหนึ่งก็ได้ครับ หรือว่าฝั่ง ถ้าแม่นเฮาไถทางอันนี้เนาะ ส่วนมากก็สิ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรไถจากทางนอก ทางในออกข้างนอก โอ้ย ทางนอกเข้าทางในนะครับ เว้าผิดเว้าถูกไปแล้วพี่น้องเอ้ย กะเฮาแล่นมา ล้อหน้ามันตกฮ่องครับ สมมุติว่า นี่ ล้อหน้า เฮาไถมาคลอง อ่ะ ให้เบิ่งคลองนี่ครับ จะง่าย นี่ นี่เป็นคลองครับ เป็นฮ่องไถ อันนี้ผมไถมาแต่พุ้น ไถมาแต่พุ้น ไถมา นี่ ไถมานี่ปั๊บ กะว่าล้อหน้าโตนฮ่อง ล้อหน้าโตนฮ่องคือหยุดครับ ถ้ามันเหลือหน่อยก็ถอยไปเก็บครับ ถ้ามันเหลือหลายเฮาก็วน หันกลับรถ หันกลับรถปั๊บ แล้วก็บ่ต้องถอยสุดบาดนี้ครับ ถ้าหันกลับรถมาก็มาแหก คือผมแหก แหก แต่จริงๆ แล้วมันสิแหกตรงไปนี่ครับ ตรงไปตามมือ โอ้ย ขอโทษแล้ว ขออภัยมือดำพี่น้อง แหกตรงไปตามมือ แล้วก็ไปแหกตัวนั้นมาครับ แหกมา ล้อตกฮ่องหยุด แล้วก็แหกไป จ่งไว้ครับ บ่แม่นว่าเฮานี่ จ่งไว้คือจั่งซี้ นี่ ผมจ่งไว้ ก็แหกปักไปเลยครับ แหกปัก สมมุติว่าตัวนี้แหกนี้ ตัวต่อไปก็สิแหกซื่อนี่ แต่ว่าอันนี้ผม มันสูงอยู่นี่ครับ ผมก็เลยต้องแหกไปทางนี้ ผมก็เลยถอยแทงให้มันไปทางพุ้น เพราะว่าสิให้ใส่มันเสมอกันนะครับให้กลางให้หน้ามันเสมอ จังหวะเป็นวิดบิด ถ้าอีหลีนั่นพี่น้องก็วนรถกลับก็มาแหกพี่บ่อนว่าวนรถไปแล้วเฮาไปแท่งมาแต่ผุ่นบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ถ้าเฮ็ดแบบนั้นน่ะ นอกจากห้องสิบ่อยู่กลางแล้วยังสิบ่เสมออีกครับ แล้วเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดจังไดต่อไปบาดนี้นะครับ ต่อไป กะว่าเฮาแหกได้น้อยซ้ำนี้แล้วนะครับ รอบนี่ได้น้อยซ้ำนี่ล่ะ รอบสุดท้ายครับ เฮาก็ไปเริ่มต้นจิกมาแต่หม่องรถผมมัน เริ่มต้นไถมาเลยพาห้องมา ไถมาไถคือจังเฮาเก็บปกติครับ มาฮอดนี่เฮาก็กวมไปนี้ กวมไปนี่แล้วก็ไปดักเอาทางหน้านะครับ ไปดักเอาทางหน้าปั๊บ กวมไปเฮาก็ไถกวมไปเฮาก็ไปเบ็ดเอาเขาคว้างข้างหน้า ก็เบ็ดเบ็ดเบ็ดตรงไปมาทางนี้เฮ็ดจังไดกะว่าขากลับมา นี่ เฮาก็มาน้ำห้องกะว่ามาฮอดนี่ นี่ครับมองมือซี่นี่เฮาก็เอาล้อหน้าปักมาพี่นี่นะครับ ปักมา แล้วมันสิเนียนครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ปักมา เอาล้อหน้ามันเหยียบนี่เหยียบห้อยรถผมนี่ครับ เหยียบไปเลย แล้วก็ไถไปมันสิเนียนเองเลยครับ อ่ะเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง แต่ว่าของผมมันก็สิบิดเด้อพี่น้องอย่าหัวขวนเด้ ผมเฮ็ด ตามใจกลาง ใจกลางผมมันบิดอยู่ตั้งแต่ที่แรกนะครับ ก็เลยเฮ็ดตามบิดไปเพื่อว่าบ่ให้มันสูงอยู่หม่องหัน ถ้าไปเบ็ดให้ใส่กลางมันตรงมันสิสูงอยู่หม่องที่เฮาไปบ่ฮอดนะครับ หม่องที่เฮาบ่เบ็ดไปหามัน อ่ะจวดจ้าดให้พี่น้องเบิ่ง ดินก็เป็นดินหนองครับ ปกติก็ต้องเลี้ยงคอนโทรลนะครับ แต่นี่ผมสิบ่เลี้ยง เอามัน จำบักโลดย้อนว่าค่าถ่ายคลิป นี่ ไปนี่ เอาแต่สิบูไปเลยครับ นี่มาฮอดนี่ล้อมันก็จะตกห้องนี่ครับ พอดีแล้วก็ไปแวะเขาข้างหน้า นั่น นี่ จงไว้ยักขาแขนครับ บางคนว่าไถจั่งใดจั่งสิบ่เป็นฮอยล้อ บ่อยากให้มันเป็นฮอยล้อ เฮาก็เลี้ยวไปทางเฮาบ่อนไถพี้ครับ พี้ นี่ เดี๋ยวเฮามาเก็บหัวงานทางนี้ แล้วก็จั่งถอย อันนี้ผมสิไถกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ ย้อนจากว่ามันบ่ได้สูงอยู่หม่องนี้ นี่ครับ โอ้ย แสงอาจสิย้อนจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ จอดให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ ถ้าสิเอาส่ำนี่ก็พอแล้วครับ นี่ นี่ เรียบร้อย ถ้าสิเอาส่ำนี่ หม่องหั้นนะครับ หม่องที่ผมว่าน่ะ โอ้ย แสงเลยพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยครับ เดี๋ยวขับให้มันบิดแสงก่อนพี่น้อง นี่นะครับ เหยียบไปพี้ เรียบร้อยพี่น้อง นี่ครับ ผู้ใดมักส่ำนี่ก็แจ๋วนะ นี่คือการเก็บฮ่องครับ เก็บกลาง คือผมว่าครับ ไถมาให้ล้อตนฮ่องแล้วก็กลับรถไถกลับไป แต่ว่าบ่แม่นว่าถอยไปดึงเอาหม่องมันกิ่วเด้อครับเด้อนะครับ ดึงเอาแต่หม่องมันกว้างๆไป คือผมอธิบายรอบแรกนะครับ นี่ เฮาแล่นมามันก็สิเบิดพอดีครับ บ่มีห้ามนี่ นี่ จั่งซี้ นี่ นำนี่ครับ บ่มีห้าม บ่มีห้ามพี่น้อง สวย สำหรับมือใหม่นะครับ ผู้ใดไถบ่เป็นก็สิ ผมสิเว้าสู่ฟัง แต่กี้ผมก็เฮ็ดแนวนี้พี่น้อง แหกมาสุดพี้ ตกฮ่องไปทางพี้ ถอยมา แหกไปทางพี้ บาดนี้ฮอยบักผานเลียนบาด เลียนบาดมา แต่อยากหัวพี่น้อง บาดเก็บมันเก็บยากที่นะครับ เวลาเฮาปั่น ตอกเตก ตอกเตก ตอกเตกไป ล้อมันโตนนะครับ มันโตน ถ้าผู้ใดหน้าใหญ่ๆเฮ็ดจังไดบาดนี้นะครับ หน้าใหญ่ๆมันก็สิ ถ้าแกมันต้นหลายพี่น้องถอยดึงเอาขอบมันนั่นครับถอยดึงเอาแกนไปก่อนเลยประมาณจัก 3-4 เที่ยว ถอยดึงไปถอยดึงไปถอยดึงไป เบิดแล้วก็สบายครับ ถอยดึงไปแน่กะว่ามันสิบ่ต้นหลายเฮาก็ไถมาเหลือในเฮาก็วนเอาวนเอาวนเอาคือผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ บาดนี้การเก็บเนียนกิ๊บ แต่ถามว่าถ้าบ่เก็บแบบนี้ก็ได้บ่มันก็ได้ครับบ่มีผิดมีถูก สบายใจโลดอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวอุบลรถไถซิ่งด้วยครับเด้อสวัสดีครับ